ไปดูเกมสมุทรปราการกับบุรีรัมย์นะครับ สมุทรปราการดับแปดก็ห่างบุรีรัมย์การท่าเรืออยู่สิบแต้ม นัดล่าสุดเนี่ยก็คือแพ้ราชบุรีมา หนึ่งสาม ก่อนหน้านี้ชนะรวดมาคือเป็นช่วงที่พลิกไปพลิกมาของสมุทรปราการนะครับมีช่วงที่ชนะรวดมีช่วงที่มาสะดุดบ้าง แต่เกมในบ้านเนี่ยช่วงหลังมาแพ้มาสองนัดติดแพ้ บี จี มา ศูนย์หก แพ้ราชบุรีมา หนึ่งสาม ทั้งที่ช่วงหลังเนี่ย ไอเกมนัดล่าสุดเนี่ยเห็นได้ชัดว่าตัวผู้เล่นครบแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีเงื่อนไขบางอย่างเกมกับ บี จี แพ้ ศูนย์หก เข้าใจได้กองหลังอย่างอลิสไม่อยู่ทาเดลี่เล่นไม่ได้ ก็เป็นตัวไทยทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของโครงสร้างระบบวิธีการของ อิชิอิก็ยังชัดเจนอยู่นะครับว่ายังเป็นทีมที่ อพอมันลงตัวแล้วมันติดเครื่องได้อย่างเลขสองเนี่ยที่ทีมกลับมาเล่นสิบเอ็ดนัดชนะไปถึงหกนะครับเสมอหนึ่งและแพ้สี่คือวันไหนที่แพ้ก็คือแพ้เลยแหละพูดอย่างนั้น ส่วนบุรีรัมย์นะครับ เล็กซ์เดอร์กาม่าพาลูกทีมไม่แพ้มาเจ็ดเกมติดนะครับ คือชนะไปหกเสมอหนึ่งเสมอเนี่ยก็คือหลุดเสมอเมืองทองนะครับจริงๆเนี่ยโอ้โหช่วงหลังมาดีมากไอ้เจ็ดนัดติดที่ชนะเนี่ยคลีนชีทไปถึงห้าแมตช์อ่าห้านัดนะครับทำให้เห็นว่าพวกเขาค่อนข้างจะมีเกมรับที่ดีทั้งที่ใช้ผู้เล่นในตำแหน่ง เกมรับเป็นตัวไทยหมดนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของระบบวิธีการที่มีความเหนียวแน่นมากขึ้น สิบเอ็ดเกมในเลขสองนะครับพวกเขาชนะไปถึงเก้าเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเสมอคือเมืองทองและแพ้เกมเดียวคือแพ้กับจ่าฝูงอย่าง บี จี นั่นคือเกมในบ้านนะครับที่ช้างอารีนา ประหลาดคือที่ช้างอารีนาเนี่ยกาม่าแพ้ไปสามนัดนะครับแต่ว่าเกมเยือนตั้งแต่กาม่ามาคุมเนี่ยสิบเกมครับชนะไปแปดเสมอแค่สอง เสมอนัดแรกจะเจอกับตราดในการเปิดตัวกาม่าหลังจากนั้นชนะรวดมาแปดนัดนะครับแล้วก็มาเสมอกับเมืองทอง สองสอง คือมันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของระบบวิธีการนะครับว่ากาม่าเนี่ยค่อนข้างที่จะถนัดในเรื่องของการเล่นรับเหนียวแน่นและรอสวนกลับซึ่งโอเคในมุมของทีมใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ไม่เหมือนกับเขาเรียกว่าทีมใหญ่ไม่มักมักจะไม่เล่นแบบนี้นะครับแต่ว่ากาม่าเนี่ย ถ้าให้เจอกับทีมที่มาเลยเปิดเกมลุกใส่พวกเขาแล้วเขารอสวนกลับเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งผมมองว่าเกมนี้สมุทรปราการเองน่าจะมาแบบนั้นซึ่งแล้วเกมนี้เนี่ยสมุทรปราการจะมีสองผู้เล่นติดโทษแบนนะครับจักรพันธ์ไพสุวรรณในตำแหน่งเซนเตอร์สะสมใบเหลืองครบสี่ใบ และตัวตินะครับที่โดนใบแดงตรงจากเกมนัดล่าสุดจะโดนแบนสองคนซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวหลักด้วยส่วนกาม่าเองก็ คงจะมีตัวไทยเดิมๆที่คุยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันลุ้นถ้าต่างชาติมาก็กลายเป็นโบนัสไปเลยไม่ว่าจะเป็นซามูเอลโรซา ไมคอนมาเกวสซึ่งโอเคไมคอนนี่เล่นอยู่แล้วดีเกาแฟนๆอยากเห็นมากเลยไม่ไม่มาสักทีนะฮะแบรนดอนโอนิลก็มีชื่อในมานั่งสำรองมาอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นตัวผู้เล่นของบุรีรัมย์ดูพร้อมมากแต่มันยังมีแผลอยู่แผลหนึ่งนะครับคือการเจอกันของ ในนามของสมุทรปราการเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยบุรีรัมย์ชนะได้แบบไปกลับเลยนะครับเล่นที่บางพลีเนี่ยบุรีรัมย์ชนะ สี่หนึ่ง แต่มันมีแผลอยู่แผลหนึ่งก็คือที่ช้างอารีนา สมุทรปราการในเลกแรกบุกไปชนะทางด้านของบุรีรัมย์ได้ สามหนึ่ง นะครับ นั่นน่าจะเป็นแผลหนึ่งที่บุรีรัมย์อาจจะคิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าโอ้โห วันนั้นกามาก็น่าแตกพอสมควร เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าบุรีรัมย์ไม่น่าพลาดนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าบุรีรัมย์ชนะในเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะ ยืดเรื่องของ อ่าแต้ม ห่างจากข้างล่างเป็น เก้า คะแนนนะครับ โดยที่เอาล่ะถ้าเราตีว่าบุรีรัมย์ชนะแล้วทีมด้านล่างตามได้ด้วยนะฮะ ทั้งว่าจะเป็นเชียงรายเป็น True Bangkok เนี่ย ก็ถือว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องดูผลการแข่งขันของ True Bangkok แล้วก็เชียงรายด้วย โดยเฉพาะเชียงรายที่ยังมีโปรแกรมตกค้างอยู่หนึ่งเกมนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าใช้คำว่า ถ้าชนะแล้ว ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ใช้คำนี้นะครับ ต้องดูผลการแข่งขันของ ทีมที่อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ